อัปเดตอาการคุณสุวิมลแสงทอง อายุ 40 ปี มะเร็งเต้านมลุกลามปอด จังหวัดกาญจนบุรี หลังจากได้รับคีโมจนครบ คนไข้มีอาการอ่อนเพลีย และไม่มีแรง แต่สามารถนอนหลับได้ดี และยังสามารถทำงานบ้านได้ และสามารถเดินออกกำลังกายได้ หลังจากปรับโดสยาขึ้นเมื่อรอบที่แล้ว อาการดีขึ้น แต่ก็ยังมีเบื่ออาหาร แต่สามารถทานอาหารได้ และไม่ค่อยเหนื่อยเพลียเหมือนในช่วงที่ทำคีโม จิตอาสาติดตามอาการต่อเนื่อง
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวสุวิมลแสงทอง เป็นมะเร็งเต้านมลามปอด วันนี้ยาหมดแล้วจึงมาขอรับความอนุเคราะห์จากดร.แก้มหอม รับยาจากดร.แก้มหอมไปทำให้หนูอาการดีขึ้นเป็นลำดับค่ะ วันที่1นี้หนูมีหมอนัดค่ะ และฟังผล ต้องกราบขอบพระคุณดร.แก้มหอม บอสลองฟู อาจารย์ปิยะ คุณหมอเกรซ และพี่ๆจิตอาสาทุกๆท่านที่คอยดูแลหนูนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ขอเป็นอีกคนที่ให้พลัง